สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะแอลิสจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขนะคะ กรณีผงไม่ลงนะคะ น้ำไม่ลงนะคะ ก็คือจะทำยังไง ก่อนอื่นเราต้องมีไขควงก่อนนะเข้าไปเตรียมไว้เรามาดูนะคะ น้ำไม่ลงเราต้องมาดูท่อสีน้ำตาลนี้เลยนะคะ ว่า ท่อสีน้ำตาลเนี่ยเราได้ล้างบ้างไหมนะคะถ้าเราไม่ได้ล้างเรายกขึ้นนะคะ แล้วก็ดึงออกแบบนี้ ชั้นที่2ยกขึ้นแล้วก็ดึงออกแบบนี้ ชั้นที่3หมุนไปทางซ้ายนะคะ แล้วก็ดึงออกแบบนี้ ตัวนี้จะมีเกลียวล็อกนะคะ เราดึงออกมา เสร็จปุ๊บนะคะ เราจะสังเกตว่าไอ้ใบพัดตรงนี้มันอาจจะมีกาแฟที่เหนียวหนึบติดกันอยู่ตรงนี้นานๆนะคะ เราก็ใช้ผ้าชุบน้ำนะเช็ดให้สะอาดนะคะ เสร็จแล้วคราวนี้เราก็มาดูว่า น้ำเนี่ยมันลงไหม เพราะว่าเราจะดูว่าตอนนี้นะคะมอเตอร์เนี่ยมันมีปัญหาหรือเปล่าใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็มาวิธีการก็คือว่าตอนนี้นะคะ เราก็กด ตัว test เนี่ยค่ะ ตัว cleansing ตัวนี้นะคะ กดไปครั้งหนึ่งนะคะ ว่าน้ำมันออกไหมปุ๊บ ลองดูซิว่าน้ำออกไหม อ้าวโอ้ยมอเตอร์ก็หมุน แล้วก็น้ำก็ลงด้วยนะคะ ก็แปลว่าโอเค อันนี้คือกรณีที่แบบว่าไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าสมมุติว่าเราทำแล้วใช่ไหมคะ เรา กดแล้วน้ำไม่ออกตรงนี้แต่ว่ามอเตอร์ยังหมุนอยู่แต่น้ำไม่ออกนะคะ เราต้องไปดูข้างหลังกันโอเคนะคะ เรามาดูข้างหลังกันนะคะ ข้างหลังเนี่ยเราก็จะหมุนน็อตนะคะน็อตก็จะมีทั้งหมด10ตัวเราหมุนออกมาแค่นี้ก่อนนะคะ เสร็จนี้คือเขาเรียกว่า solenoid ของน้ำนะคะ solenoid ของน้ำเนี่ยจะอยู่ตรงนี้เรานะคะ เมื่อกี้ใช่ไหมคะเรากดตัว cleansing แล้วมันน้ำไม่ออก แต่ว่าเฟืองมันหมุนใช่ไหมแล้วก็มาเคาะตรงนี้ อันนี้คือเอสเปรสโซ่นะคะ ฝั่งด้านขวามือสุดคือเอสเปรสโซ่ตรงกลางนี่คือช่องที่2นะอาจจะเป็นคาปู ตัวนี้ก็คือโกโก้นะคะ แล้วก็เคาะตัวนี้เอสเปรสโซ่ออกแล้วก็เคาะอย่างนี้เลยนะคะเคาะแรงๆอย่างนี้เลย เสร็จแล้วก็ ขั้นตอนนะคะเมื่อกี้ก่อนที่เราจะไปเคาะนะคะ เราต้องกดปุ่มตัวนี้นะคะ กดปุ๊บให้ใบพัดมันหมุนก่อนนะคะ พอใบพัดมันหมุนแบบนี้นะคะ เราค่อยไปเคาะข้างหลังพร้อม ๆ กันนะคะ เพราะฉะนั้นต้องมี2คนนะคะ ที่คอยคนหนึ่งกดนะคะ อีกคนหนึ่งก็ไปเคาะแบบนี้ค่ะ น้ำก็จะออกเลยค่ะ อันนี้ก็คือขั้นตอนก็จะจบอยู่แค่นี้ แต่ถ้าสมมุติว่า มันยังไม่ออกใช่ไหมตอนนี้เราก็จะไปเปิดดูข้างหลังกันนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนในการที่เราจะเปิดตัว solenoid น้ำตัวนี้กันนะคะ เราจะต้องเดนน้ำออกจากถังตัวนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้ต้องเดนออกให้หมดก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเปิดตัวนี้ ก่อนที่เราจะเปิดตัวนี้นะคะ ขั้นตอนการเดนก็คือ ดึงสายสีน้ำตาลตัวนี้ออกมานะคะ เสร็จแล้วก็งอมันก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็มันจะเป็นน้ำร้อนนะคะแล้วเราก็เอา อันนี้เขามีสายดูดเข้าไป แต่ถ้าเราไม่มีเราก็เอาขวดมาลองแบบนี้นะคะ อันนี้คือเราเดนน้ำออกจากตัวนี้ให้หมดก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราค่อยมาดูตัวนี้ ถ้ากรณีว่าทำแบบเมื่อกี้ทำแบบคลิปที่แล้วนะคะ ไม่ได้นะคะ ก็มาดูคลิปนี้กันนะคะ ก็คือการต้องหมุนน็อต solenoid ตัวนี้4ตัวนะคะเนี่ยหมุนตัวนี้นะคะ4ตัว เดี๋ยวเราจะทำการหมุนให้ดูนะคะตอนนี้เรารอน้ำให้มันลงไปก่อนนะคะ ค่ะ พอน้ำเดนน้ำออกหมดเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็ถอดปลั๊กเลยนะคะ ตอนช่วงเวลาที่เดนไม่ก็ปิดเครื่องก่อนนะคะ ปิดเครื่องก่อนแล้วก็เดนน้ำออกมานะคะ ทีนี้เราก็หมุนตัวนี้ออก โอเค ส่วนตัวนี้นะคะ ดึงออกได้เลยนะคะ เป็นตัวพัดลมเฉยๆนะคะ โอเค เสร็จแล้วเราก็มาทำการหมุนน็อตนะคะ น็อตก็จะมี 4 ตัวนะคะ 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัวนะคะ อยากจะให้ทุกคนนะคะ ใช้ไขควงนะคะ ที่มันมีแม่เหล็กหน่อยก็ดีนะคะ เพราะว่า เพื่อป้องกันน็อตตัวนี้จะหลุดลงไปในนี้นะคะ มันก็จะหายากนิดนึง เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็หมุนน็อตมา 4 ตัวนะคะ พอช่วงเวลาที่เราหมุนน็อตมา 4 ตัวเนี่ยนะคะ เราต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ก็คือเก็บรักษาน็อตให้ดีนะคะ แล้วก็ตอนที่เราจะดึงออกมาเนี่ยค่ะ มันจะมีตัวสปริงนะคะ ทุกคน เราจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ โอเค เสร็จแล้วก็ตอนดึงออกมาค่ะ ต้องระมัดระวังนิดนึง ดึงออกมาตรงๆเลยนะคะ นี่นะคะ มันจะมีสปริงตรงนี้ด้วยนะคะ อย่าให้มันหลุดนะคะ ตัวนี้แหละค่ะที่เราจะดึงออกมาตรงนี้ อันนี้เก็บไว้นะคะ สปริงตัวนี้มันต้องอยู่ในนี้ไว้นะคะ อันนี้นะคะเป็นตัวที่เราจะต้องเช็คนะคะว่ามันจะมีเขาเรียกว่า ตรงนี้นะคะ มันจะมีฝุ่นละอองนะคะ เราต้องไปล้าง
คราบตะกัน
คราบตะกันใช่ไหมคะ เราต้องไปเช็ดล้างทำความสะอาดนะคะ พอเช็ดล้างทำความสะอาดเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็ใส่เข้าไป เวลาใส่เข้าไปนะคะมันใส่ดันเข้าไปให้เข้าล็อกของเขาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วตัวนี้นะคะ ตัวนี้มันจะมีตัวล็อกของมันใช่ไหมคะ คือหมุนให้มันเข้าล็อกใช่ไหมคะ
ครอบเฉย
ตัวครอบเข้าไปนะคะ แล้วก็เอาตัวสปริงใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ สปริงต้องอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้นะคะ ตรงให้สวมเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็หมุนน็อตนะคะ นี่ค่ะคือจุดที่แบบว่าเป็นจุดแก้ไขที่แบบว่าไม่จำเป็นต้องโทรไปหาไม่ต้องไปให้ช่างมานะคะทำเองได้เลยนะคะ เราสามารถทำเอาไปเช็ดล้างทำความสะอาดได้เลย แล้วก็หมุนน็อต4ตัว แค่นี้ก็จบแล้วนะคะ